สวัสดีค่ะ เอ่อ อร่อยถึงถิ่นวันนี้มาระยองเนาะ เรามาจาก หาดแสงจันทร์เนาะ แล้วก็ทะลุมาเพื่อที่จะออกสุขุมวิทค่ะ ผ่านมาวิ่งมาบนเส้นถนนราษฎร์บำรุงนะคะ ด้านซ้ายมือมี ร้าน ก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟต้มยำ ก๋วยเตี๋ยว ลูกชิ้นปลานะคะ ฝั่งตรงข้ามเป็นทางเข้าวัด โบสถ์ใต้ วัดโบสถ์ใต้ ตรงนู้นป้ายอยู่ตรงนี้ เนาะ ชามใหญ่อลังการมากเลยค่ะ เมื่อกี้เห็นตั้งแต่ตอนใส่ถุงแล้วค่ะ มีสามถุงเส้นถุงน้ำถุง แล้วก็เครื่องพวกนี้ถุงหนึ่ง ถุงใหญ่ๆอย่างนี้เลยค่ะ อืม ขอ ดูก่อนนะคะ อลังการมากๆจริง แล้วก็มีลูกค้าเข้ามาตลอดเลยค่ะ อันนี้เราสั่งเป็นเย็นตาโฟต้มยำนะคะ อืม อร่อยทีเดียวค่ะ เครื่องก็มีกุ้งกรอบด้วยค่ะ มีกุ้งกรอบนะคะ แล้วก็มี เกี๊ยวกรอบ แล้วก็มี ค่อนข้างครบเลยค่ะ อืม แล้วก็เครื่องอื่นนะคะ ที่ไม่ใช่ของทอดก็ เกี๊ยวลูกชิ้น เลือดซึ่งต้องมีอยู่แล้ว อ่า เส้นใหญ่ถูกแล้วค่ะ อันนั้นวุ้นเส้น เรามากันสองคนนะคะ ขอ อันนี้ก่อนเลยค่ะ อันดับแรกเลยคือกุ้งกรอบ เย็นตาโฟที่มีกุ้งกรอบนี่มีเสน่ห์มากๆ อืม อร่อยทีเดียวเลยค่ะ มีปลาหมึกด้วยนะคะ อืม คือกล้วย โทษทีนะคะ เครื่องค่อนข้างครบทีเดียวนะคะ แนะนำเลยค่ะร้านนี้ รสชาติดีมาก อร่อยมากนะคะ ภายในร้านนะคะ เจ้าของร้านเป็นพี่ตัวสูงผู้ชาย อืม ยืนตรงนี้เลย ร้านสะอาดสะอ้าน แล้วก็ น้ำดื่มบริการตัวเอง